พระองค์สวยๆนี่เป็นวัดปากน้ำภาษีเจริญเพื่อนๆนะวัดปากน้ำภาษีเจริญเพื่อนๆ เห็นองค์พระสวยๆเพื่อนๆนะ เมื่อกี้นี่เห็นองค์พระสวยๆแล้ว วัดปากน้ำภาษีเจริญเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวเหมือนกันนะนักท่องเที่ยว ชมกันนักท่องเที่ยวชมกัน เรือหลากหลายเพื่อนๆเนาะก็ชมกัน อิ่มใจไปเลยเพื่อนอิ่มใจไปเลย นี่นักท่องเที่ยวเต็มลำเลยเพื่อนๆเรามาสมายกันดีกว่าเพื่อนๆเรามาสมายกันหน่อยยิ้มหมายถึงว่านักท่องเที่ยว จุดเดียวเพื่อนๆเรือนักท่องเที่ยวเยอะมาก ไม่รู้เขา น่าจะ ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นที่ระวังของเรือเพื่อนๆที่ระวังของเรือว่ามี เรือเยอะแยะมากมายที่ระวังของเรือเพื่อน เราก็ เรือ ดูนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว ท่องเที่ยว เรือเรือเรือ เรือ เรือเทียบท่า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  เดี๋ยวเราก็ เรือเทียบ ท่าเลยนะ เรือลำนี้กำลังเทียบท่าอยู่ นักท่องเที่ยวชมวัดปากน้ำภาษีเจริญเพื่อนๆ ชมความสวยงามตรงนี้เพื่อนๆนะก็ เป็นเสาไม้แล้วก็เท้าที่บนปักหมายถึงว่า ผมชอบความสวยงามของเสาเพื่อนๆนะของการ มันไม้จิตรกรรมเหมือนกันเนาะ สวยงามเพื่อนๆนะก็ทริปนี้ก็จบแค่นี้เพื่อนๆนะสวัสดีครับ